คุมอุณหภูมินะครับ อยู่ที่ 35 องศานะครับ เพื่อให้อุณหภูมิที่เหมาะสมกับลูกนกนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศมันจะเย็นลงนะครับ แต่เราจะทำให้อุณหภูมิ ที่เรา เลี้ยงลูกนกเนี่ยอยู่ที่ 35 องศานะครับ บวกลบไม่เกิน 0.3 องศานะครับ ตอนนี้คืออากาศมันอยู่ที่34 องศานะครับ ทีนี้พอมันอยู่ 34.7 เนี่ย หลอดไฟเราก็จะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ พออุณหภูมิถึง 35 มันก็จะตัด แล้วก็ตกลงมา 34.7 มันก็จะทำงาน อันนี้คือคุมอุณหภูมิลูกนกครับ เพื่อให้ เราได้ลูกนกที่แข็งแรงนะครับ อุณหภูมินิ่งมากครับ นี่ นะครับ พอครบ 35 ปุ๊บตัดทันที แล้วก็พอลดลงเหลือ 34.7 ก็จะทำงาน 8 7 นะเห็นไหมครับ ติดๆดับๆอยู่อย่างนี้แหละ เพื่อให้อุณหภูมินิ่งครับ ลูกนก